ครึ่งเวลาหลังกันต่อครับสำหรับไบเกิลกับสิงหาครับโอ้โหเกมในครึ่งเวลาแรก กองเชียร์ทั้งสองทีมกันเลยว่ายังไม่ได้เฮครับโอ้โหตอนนี้ ครึ่งหลังเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับตอนนี้เอาธนเจตลงมาอีกคนครับสำหรับไบเกิลครับก็ตรงกลางน่าจะเสริมเกมให้มันแน่นขึ้นครับ ตอนนี้สามประสานนี่เป็นกล้องแซมแล้วก็เจตครับโอ้โหแล้วก็มีบอยคนนึงจริงๆถ้าตามตำแหน่งในมิดฟิลด์ 3-4 คนเลยครับ แซมจะไปลุยโอ้โหยากครับจังหวะนี้ปั๊มบอลซาโลโก้โรเจอร์จับบอลแรกไม่ดีแต่ว่าแม่ดูว่าใช้ความใหญ่แล้วไปไถมาได้ให้ตรงกลางมาจับแล้วคือลูกนี้ไม่ถึงครับ แม่ต้องชมนะทศกับจังหวะวิ่งมาฟังทางได้ดีครับโอ้จังหวะท้าย เจด จับแล้วไหลมาลูกนี้ 1-2 คืนสวยแล้วโอ้โหจังหวะยิงไม่ได้ครับ โอ้โหลูกนี้ผู้ตัดสินไม่ให้ครับมาแล้วเพื่อนเจ็บอยู่ครับ ไอ้ยัดลูกนี้เพื่อนเจ็บอยู่ครับต้องเตะทิ้งครับโอ้โหเจ็บนี่เจ็บเลยครับแม่เอาน้ำให้เพื่อนได้ครับ เอาน้ำให้เพื่อนได้ครับตั้งสนามครับ โอ้โหแบ็คเกอร์ไปประท้วงผู้ตัดสินเนาะ จังหวะเมื่อสักครู่ไม่ให้อะไรแล้วครับโอ้โห แต่ใจเย็นๆครับจังหวะไปขอความชี้แจงได้ครับแต่ใจเย็นๆครับอย่าไปใช้คำไม่สุภาพครับ โอ้ ไปดูเพื่อนที่เจ็บก่อนดีกว่าครับอย่าเพิ่งไปประท้วงกันมากครับดูเพื่อนก่อนดีกว่าครับ โอ้โหเจดลุกขึ้นมาเล่นต่อ โอ้ไบเกิลไม่ได้จุดโทษครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับมา ก็จังหวะมันได้ว่า 50-50 เลยครับลูกแบบนี้ครับ ก็ไม่ได้ครับ แต่คืนกลับไปให้แล้วตอนนั้นสิงห์ขาว ทุ่มสั้นๆครับ สำหรับพีรพัฒน์เนี่ยลงสนามในคู่ต่อไปครับจะเจอกับอีสามเพลง14ครับพีรพัฒน์ก็เรียกว่าดูคู่นี้ไปพลางๆก็เรียกว่าตอนนี้ก็ต้องพยายาม เชียร์แบ็คเกิลครับ เอ้าแล้วจับบอลลูกนี้โอ้โห แม่จ่ายมาไม่มีใครครับแล้วจะสวนกลับว่าซาโนโก้ทางซ้ายครับซาโนโก้ไหลมาทะลุลูกนี้ปาน ข้างในปีเนี่ยมันจ่ายบอลไม่ได้ครับแม่บางสวยครับติทศ เจดทางขวาครับของแบ็คเกิลดูแล้วมองหาเพื่อนอยู่ชิปข้ามฟากไปทางซ้ายครับบอย ซ้ายมีประคองอยู่ยัดขึ้นมาแซม เปิดไม่ผ่านครับโรเจอร์ บังครับแล้วให้ทางขวาลูกนี้ไม่ถึงครับ เป็นบอลทุ่มทางขวาครับของ สิงห์ขาวเล่นสั้นครับ โรเจอร์ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ เอาทางด้านมูซากับทางด้าน อาบูมาเนี่ยต้องบอกว่าอาบูเนี่ยยืนค่อนข้างต่ำทีเดียวครับ โรเจอร์ มีทางด้านโรเจอร์กับซาโนโก้เนี่ยคอยเล่นเกมรุกครับพวกเขา ก็เรียกว่าความดุดันเนี่ยลดน้อยลงไปครับเกมที่พวกเขาไม่มีแบมบ้าครับ โอ้แล้วยิงลูกเกมค่อนข้างบีบแบบนี้ครับ เปลี่ยนออกมาทางขวาครับ ซาโนโก้ให้ไปลูกนี้โรเจอร์ ข้างหน้ามีแต่จะจ่ายต่อไม่ทะลุแล้วไปฉลับเอ้าโอ้โหบอยเสียหลักไปเองครับ เล่นเร็วมาไม่ดีเอายิงสวนลูกนี้โอ้โหมายิงเต็มเท้าเลยครับแล้วจังหวะสวนกลับอาเจดไถมาได้ครับแล้วเปิดหักมาลูกนี้ฉลับออกข้างไปครับบอลสุดท้ายเป็นบอลทุ่มของไบเกิลทางขวาครับ โอ้โหนี่จะไปเรียกว่าประมาทนะไบเกิลไม่ได้เหมือนกันครับจังหวะดันขึ้นมาสูงๆครับสิงห์ขาว โอ้โหเกมแบบนี้อึดอัดเลยครับทั้งสองทีมครับ เป็นทางด้านสิงห์ขาวนี่ดูเหมือนจะอึดอัดมากกว่าด้วยครับพวกเขาพยายามครองบอลแล้วบุกเข้าใส่ครับแบ็คเกิลเนี่ยใช้โอกาสเรียกว่าจังหวะเขาได้แข่งครับมีความเร็วครับในแนวรุกครับ โรเจอร์ ซาโนโก้โอ้โหหลอกสวยแล้วยิงลูกนี้โอ้โหนี่ครับ โอ้นี่ทีเด็ดจริงๆครับมาซาโนโก้ครับโอ้โหจังหวะตัวต่อตัวนี่ก็พลิ้วหลบไปเฉยเลยครับตอนนั้นตีเข้าห้วยครับ โอ้นี่โดนล็อกเสียท่าเลยครับจังหวะนี้แล้วปั่นผู้รักษาประตูใช้สายตาเซฟครับจะมีการเปลี่ยนตัวครับพาครับ เพื่อนบอกพาครับจะเปลี่ยนตัวครับ เดี๋ยวรอจังหวะต่อไปเลยครับ โอ้โหนี่แล้วประตูปลดล็อกของแกงก็มาแล้วครับตอนหน้าสิงขาครับนำ1-0ครับจากซาโนโก้ครับมิดฟิลด์ตัวเก่งครับ โอ้โหนี่ใครยิงกันไม่ได้เนี่ยต้องมาพึ่งทางด้านซาโนโก้ครับจังหวะผิวหลบนี่ skill เฉพาะตัวเลยครับ ขายาวๆแบบนี้เรียกว่าจังหวะผิวหลบนี่ได้ครับต้องจะเปลี่ยนตัวข้างสนามเอาแล้วใครก็บอกเพื่อนครับ จะเปลี่ยนทางด้านพาเนี่ยรู้ตัวเองเลยครับนี่เปลี่ยนตำแหน่งต่อตำแหน่งครับ เปิดจับแล้วลูกนี้เอ้าบอลฉลับ โอ้โหดูครับจังหวะสองไม่ผ่านอีกแล้วปูซาจะสวนกลับอาแล้วสิงห์ขาววนหาเพื่อนอยู่วนกลับไปตั้งกันใหม่ครับอาบู นี่ครับต้องเล่นต่อครับมาด้านแบ็คเกิลบางทีจะเป็นหงุดหงิดผู้ตัดสินนี่ต้องเล่นบอลก่อนครับจังหวะหยุดเกมแล้วค่อยไปขอคำอธิบายครับ จังหวะแบบนี้มัวแต่ไปหยุดเล่นเนี่ยบางทีเสียประตูกันมานักต่อนักแล้วครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับอาบู ทิ้งมาที่ว่างครับมาที่โรเจอร์โอ้โหเตะนี่ก็เตะแบบ <laughs> เตะทิ้งเลยครับ เป็นบอลทุ่มทางขวาครับ ออกเล่นสั้นครับไม่ผ่านครับมูซา อีกทีนึงกันโดกมาลูกนี้ไม่ดีครับจังหวะสองเอ้าก็จับบอลด้วยข้างเท้าไม่ดีเหมือนกันครับอาบู ตั้งกันใหม่ครับสีขาวซาโลโก้ ค่อยๆเซตครับตอนนี้แล้วค่อยๆทำเกมค่อยบุกหลังจากได้ประตูปลดล็อกพวกเขาก็เล่นถือว่าง่ายขึ้นเลยครับ ซาโนโก้นี่เกมนี้ทำงานหนักครับ กองกลางเนี่ยดูครับ นี่บอกให้เพื่อนวิ่งหาตำแหน่งให้อยู่ครับทางด้านสิงห์ขาวโรเจอร์ ปานเป็นแกนสวยเลยครับซาโนโก้ทางขวาครับให้แล้วไปครับมูซา เปิดฉลับ เจ็ด บังอยู่แล้วตูครับจังหวะนี้โดนล้อมสองคนยังเอาตัวรอดไปได้ดี ตีโอ้โหจังหวะเตะขึ้นหน้าลูกนี้ไม่แม่นครับ
โอ้โหคนเจ็บยังต้องจ่ายตังค์เลยโคตรโหดทีมเนี้ย ตังมาได้ตังมาก่อนตัวไม่เป็นไรครับช่างหัวมัน
ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับอาบูเป็นแกนเลยครับขึ้นทางขวาบ้างครับ มูซา ชี้ให้เพื่อนขยับครับมูซาโอ้โหแล้วแม่จังหวะนี้ ตอนนั้นโรเจอร์นี่เรียกว่าขยับช้าไปหน่อยครับพยายามจะทิ้งไว้ที่ว่างครับเอ้าแล้วเคาะสั้นลูกนี้โอ้โหเกือบสั้นเกินไปครับ แล้วจังหวะที่เข้าด้านหลังครับแม่ จังหวะกระทบกระทั่งกันเล็กๆน้อยๆครับต้องขอโทษกันครับนี่เป็นตัวอย่างที่ดีครับ ต้องขอขอบคุณครับนักกีฬาที่มีน้ำจิตน้ำใจครับ ยังไม่ออกครับ ป่านี่บอลยังไม่ออกที่จะไปฟ้องผู้ตัดสิน ขึ้นทางขวามาทดตัดเข้าในมาทดครับดูครับแล้วแหย่มาตรงนี้เจด ไหลอีกทีนึงทดไม่ถึงครับแม่อาบูมูซา ซาโบซ้ายมีประคองแล้วครับอาโบเจอร์มองข้างในครับโบเจอร์เจอกับเจดไปต่อแล้วเปิดชันแลบไม่ไปไหนครับแม่บอลเป็นไบเกิลดักกลับมาได้แล้วจะสวนกลับครับบอลทางซ้ายครับมาที่กล้องขวามีอยู่แต่เปิดลูกนี้ลึกหรือเปล่าโอ้โหดูครับแม่จังหวะให้บอลลึกไปหน่อยครับ น่าจะบอกว่าทดวิ่งไม่ทันนี่ก็โอ้โหไม่รู้ใครจะวิ่งทันแล้วครับทดนี่วิ่งเร็วครับ จังหวะให้บอลไปสุดท้ายเขาบอกว่าแรงไปนิดนึงครับไอเดียดีๆแล้วครับสำหรับไบเกิล เวลายังเหลืออีกเยอะครับเพราะฉะนั้นประตูเดียวแบบนี้ก็เรียกว่ายังไว้ใจไม่ได้เหมือนกันครับ ต้องอย่าลืมครับทางด้านเกมที่แล้วนี่พวกเขาก็สะดุดเสมอมาด้วยสกอร์ 1-1 ครับสำหรับสิงห์ขาวครับ แม่จะไปประมาทไม่ได้ครับเวลาเหลือเยอะครับแม่ก็เรียกว่า บางทีไปประมาทนี่โดนกันมานักต่อนักแล้วครับมูซาตั้งกันใหม่เลยครับที่เซนฮาร์ครับ ให้แล้วไปครับดูครับแม่สไตล์ของสิงห์ขาวครับบอลนี่เท้าสู่เท้าครับ โอ้โหแล้วข้ามหัวว่าลูกนี้แม่ดู ไปหลอกครับ เอ้า ฟาวครับมือนี่กลางชัดเจนครับโอ้โหดู ไม่เล่นบอลครับจังหวะนี้เจตนาไปขวางครับโอ้โหผู้ตัดสินนี่จังหวะนี้ถ้าอยู่ในกรอบเนี่ยลูกนี้อาจจะไม่ได้ฟาวครับโอ้โหถ้าฟาวจะเป็นจุดโทษแต่นี่ไม่ใช่ในกรอบครับโอ้โหมือในกลางเอาไปเบียดชัดเจนเลยครับ ครับโอ้โหลูกนี้โดนทดสอบจากฟรีคิกระยะ ค่อนข้างใกล้ครับแต่ว่ามุมไม่ค่อยเยอะครับเอาครับ จะเล่นยังไงจะมีลูกสูตรหรือเปล่าครับโรเจอร์ครับซอยเท้าซ้ายครับให้แล้วเอ้าโอ้โหมือซ้ายเตะไม่โดนแล้วเป็นปานครับดาบสองยิงไม่ตรงกรอบอีกโอ้โห สิงห์ขาวครับแม่จังหวะนี้โรเจอร์ยังทำท่าหลอกมีหลอกเนียนครับ เล่นสั้นครับ แซม ให้ตรงกลางมาชันแหลบแล้วลูกนี้เตะทิ้งจังหวะสองโอ้แซมเปิดองค์ครับแม่จังหวะนี้ จังหวะเข้าที่บอลเนี่ยแม่พยายามไปเปิด ก็เรียกว่าจะชิงเล่นบอลก่อนครับแต่ว่าลูกนี้ผู้ตัดสินมองว่าเป็นลูกฟาวล์ครับเล่นสั้นครับ มูซาน แหมลูกนี้ช้าครับบอย กล้อง โอ้พลิกหลอกสวยมากครับกล้องดูก็ไปต่อแล้วดูเข้ามาสองคนจัง โอ้ ฟาวครับแม่จังหวะนี้ ให้เข้าด้านหลังโอ้โห นี่ก็ยกไม้ยกมือมาไหว้กันเนี่ยโอ้โหเรียกว่าบางผู้เล่นบางคนในต่างชาติของสิงห์ขาวเนี่ยไหว้สวยกว่าคนไทยอีกครับก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีครับ ไม่รู้นี่ อยู่ไปนานๆนี่จะได้เมียเป็นคนไทยหรือเปล่าโอ้โหแกไหว้สวยกว่าคนไทยครับบางคน แต่ต้องบอกว่าใคร ได้ผู้เล่นต่างชาติของด้านสิงห์ขาวไปเป็นแฟนนี่ก็ต้องคิดหนักเหมือนกันครับโอ้โห เปิดจัดเสาแรกไม่ผ่านครับ ปาน เอ้าแล้วอาบูจังหวะนี้เล่นยาวโรเจอร์เอ้าแล้วดูข้างบนไม่ขายกันตัวนี้เจ็ดยิงยัดเลยครับโอ้โหแม่ยังไปติดอาบูออกข้างครับ พยายามจะประท้วงว่าบอลสุดท้ายชันแลบทางนั้นเจดครับโอ้แต่ว่าไม่ได้เป็นบอลพุ่งของแบ็คเกอร์ทางขวาครับ
คู่ต่อไป หนัก แล้วสไตล์บอลวิ่งเข้าใส่อะจับเลย ดีดีทั้งสองคน
ยังได้ครับแถวสองต้องพดจัดเล่นกันสองคนแล้วมันสั้นเกินไปครับ โรเจอร์ให้มาอาร์ซานุโก้ ลูกนี้โอ้โหดูว่าความแข็งแกร่งครับซานุโก้เปิดแล้วโอ้โหไม่ตรงกันนั้นปาครับแม่วิ่งไปคนละทางครับ แล้วดูสวนกลับครับกล้องโดนดีเลย์อยู่จังหวะนี้พลิกไปได้ให้ตรงกลางมาบอย บอยเข้าขวากัดยิงไม่ได้ปั๊มที่บอลแต่ผู้ตัดสินให้เล่นต่อก็เป็นลูกได้เปรียบจังหวะ ตอนแรกทำท่าจะฟาวล์แต่ว่าเห็นทางด้าน ไบเกิลเนี่ยครองบอลได้สมบูรณ์แล้วครับก็เล่นต่อไปเลยครับ โอ้โหตอนนี้ลงมาแล้วครับ กระโดดมาไม่ผ่านเอาแล้วโมงไม่ดีครับโรเจอร์ถึงก่อน โรเจอร์ดูก็ไม่ได้เกี่ยวบอลติดเท้าครับแต่ว่าจังหวะนี้ ไม่ได้ครับ บอย แซมให้มากล้อง ดูครับแม่หาช่องเจาะอยู่แล้วกล้องย้อนกลับมาบอย ทางฟ้าออกไปทางขวาครับ ทด ให้ฉลับเอ้าแล้วลูกนี้อยากได้ครับไบเกิล ไหลโอ้โหจังหวะเอ้าฟ้าครับโรเจอร์จะเปลี่ยนตัวข้างสนามครับข้างสนามเปลี่ยนตัวผู้ตัดสินครับเชิญเลยครับ ถอดทางด้านตีออกครับตอนนี้เอาปุ้ยลงไปครับสำหรับไบเกิลครับ คู่ต่อไปยังไงเตรียมตัวได้เลยนะครับทั้งอี3ใน14แล้วก็พีนาพัฒน์ครับเดี๋ยวจบจากคู่นี้จะได้ไม่เสียเวลาครับ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนเครื่องแต่งกายได้เลยครับยังไงมาถึงสนามแล้วครับเพื่อนจะได้ไม่เสียเวลากันด้วยครับโอ้โหยิงลูกนี้ เหินข้ามคานไปซะอีกครับโอ้โหไม่รู้ว่าลมจะเกี่ยวหรือเปล่าครับตอนนี้ลมแรงจริงๆครับ มาที่บอยครับไปกัน กองเข้าไหนมาแล้วตู่แล้วแม่ข้างหน้าโดนดักอยู่กล้องวนซ้ายวนขวาต้องไปตั้งกันใหม่ครับตอนนี้ปรับเอาทางนั้นทศมาเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟแล้วครับ โอ้จริงๆทศนี่ก็ถือว่าถ้าเล่นแบ็คเนี่ยมีความเร็วว่าจังหวะสวนกลับก็มีครับโอ้แต่ว่าพอตอนนี้มาเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟก็ไม่เติมไม่ได้ครับ ปาน มูซา ไม่ไปข้างหน้าครับมูซาต้องบอกว่าเล่นแบบนี้เหมือนไม่ใช่ตัวรุกธรรมชาติครับ1-2ครับโอ้โหดูครับแม่ตอนนี้เล่นติดชึ่งกันล่างครับทางด้านสีขาว ทีมเอาชันแหลบหัวมาเอาเข้าทางซ้ายครับขวามีครับมูซา ให้มาลูกนี้โรเจอร์โดนกระแทกไม่ฟ้าครับ เปลี่ยนข้ามมาทางซ้ายครับจับแล้วล็อกให้มาสวยครับซาโบแต่ต่อมาแล้วลูกนี้เอาไปได้ครับให้มาเด้งๆไหลมายิงซ้ายเรียบร้อยเลยครับโอ้โห และมาครับลูกนี้ต้องบอกว่าเป็นลูกแก้ไขเลยครับเท้าขวาก็ปกติครับ น้อยครั้งที่จะทำประตูจากเท้าซ้ายครับแล้วลูกนี้บอลมันมาย้อนหลังด้วยครับโอ้โหเปลี่ยนทางแล้วย้อนกลับไปที่เสาแรกเจตมาไม่ทันครับลูกนี้ผู้เสาประตูก็ไม่ทันแล้วครับโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ แม่จังหวะที่เรียกว่าโอ้โหดูครับแม่ทำท่าจะเสียบอลครับทางด้านซาโนโก้ครับโอ้โห2ประตูมีส่วนทั้ง2ลูกครับซาโนโก้ จังหวะนี้ต้องชมความสามารถเฉพาะตัวบอลติดเท้าครับโอ้โหตอนนี้นำเป็น 2-0 ครับสิงห์ขาว ยังมีเวลาเอ้า แล้วฟาวครับจังหวะนี้ เล่นไม่ได้ครับฟังเสียงนกหวีดก่อนครับ เอาเล่นสั้นครับไบเกิลปุยบอกข้างหน้าเอ้าก็ปิดเล่นยากครับลูกนี้ปุยจับบอลยาวเลยไป ซาโนโก้แย่งที่บอลแล้วมาได้ครับดูครับโรเจอร์แล้วดูวิ่งแซงครับไหลมาซาโนโก้ยิงโอ้โห วิ่งแซงนะเจดเห็นเลยครับตรงกลางครับสับ speed ขึ้นมาครับโอ้โหจังหวะเร่งเครื่องนี่ติดโอ้โหเครื่องติดนี่วิ่งจู๊ดเลยครับ มูซา ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่โอ้โหเจอเกมแบบนี้ปั่นป่วนเลยครับสำหรับไมเคิล ตรงกลางนี่ถือว่าถ้าตามไม่ทันนี่เร็วทุกคนแล้วดูแล้วปามาอีกแล้วมันยิงเองลูกนี้โอ้โหดู ต้องปัดแล้วจะขอเปลี่ยนตัวข้างสนามเอาละใครจะลงครับ ขอแซมบอกแล้วส่งแอนดี้ลงไปครับตอนนี้ ส่วนคู่ต่อไปนี่ยังไงเปลี่ยนเครื่องแต่งกายได้เลยครับทั้งพีรพัฒน์แล้วก็อีสองเป็น14ครับ ฝนในตอนนี้ไม่รอใครแล้วครับฝนครับจะเปลี่ยนตัวอีกคนครับ ไปครับออกเลยครับเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลยครับ ถอดทดออกครับโอ้โหส่งเอาธนวุฒิลงไปครับตอนนี้สำหรับไบเกิลเปลี่ยนกันยกใหญ่แล้วครับ โอ้โหจะมีประตูของฝนที่กำลังจะมาด้วยหรือเปล่าครับ มูซาขวายิงแล้วชนเสาโอ้โหนี่ครับปัดครับดูเอาอีกครั้งครับผู้ต่อสู้ซุปเปอร์เซฟเป็นว่าเล่นครับเกมนี้ เอ้าแล้วโอ้โหวุฒิจะไปเตะชงฉางต้องระวังครับ ให้ยัดขึ้นมาข้างหน้าอ้าวกล้องขวามีเติมครับกล้องดึงกลับมาทางซ้าย แปะให้มาตักเปิดไม่ถึงแอนดี้ครับ อ้าวแล้วตีลูกนี้เล่นยากนิดนึงครับสิงห์ขาว
ดีนะอยู่วันนี้เลย โอเค เนี่ยตลาดน้อยดีกว่าเล่น
ขึ้นมาโรเจอร์ให้ที่ว่างลูกนี้เอ้าแล้วจังหวะที่ปานควบแล้วครับข้างหน้าครับปานเปิดยัดลูกนี้ไม่ผ่านปุ้ยครับชันหลับแล้วบอลออกข้างครับพุ่งเร็วครับมูซาให้มาปานขวาเปิดยัดเอ้าแล้วเด้งๆซาโลโบไม่ยิงเข้าซ้ายยิงอีกทีนึงติดเซฟโอ้โหดู ลูกนี้นี่แม่เหลี่ยมมันไม่มีแล้วครับโอ้โหแต่จังหวะหลบนี่ต้องบอกว่าซาโลโบไม่ใจเย็นๆเลยครับเปิดยัดอีกทีเสาสองปานโกงแล้ว ไปทิ้งครับมุดแล้วบอลไม่ไปไหนครับเอ้าแล้วบอลตกใส่หัวจังหวะสองกระโดดมาแอนดี้ไม่ถึงครับโอ้โหอาบู แต่แล้วตากเล็กกว่าครับ ปานโอ้โหปานนี่ดูแล้วข้างหน้าเก็บได้แล้วปานนี่วิ่งสู้บอลจริงๆข้างหน้า เอ้าลูกจังหวะนี้โรเจอร์ขาอ่อนโดนเตะอ่านแล้วโอ้โหตรงกลางว่างเป็นทุ่งเลยครับไปมาลูกนี้ปาน ซาโลโบ หลบแล้วโอ้โหจังหวะนี้ปุ้ยครับจังหวะนี้ขวางไม่ได้ดีครับไปทิ้งออกหลังไปยอมเสียลูก corner kick ครับ กดดันต่อเนื่องครับขึ้นต่อไปยังไงเตรียมตัวได้เลยครับทั้ง อีสานเป็น14แล้วก็พีนภัทรครับคู่ต่อไปครับจ่าฝูงจะลงสนามครับพีนภัทร เปิดฉลับเอ้าจังหวะนี้เล่นกันยากเอาแล้วเจ็บโอ้โหนี่ฟาวแน่นอนครับโอ้โหผู้ตัดสินดูเลยครับ จังหวะ เตะลูกโอ้โดนทางด้านสิงห์ขาวเต็มๆครับโอ้โหเจ็บขอเปลี่ยนตัวเลยครับ ไหวหรือเปล่าครับโอ้โหเกมหยุดนี่ก็ไปเข้าทางสิงห์ขาวแต่ว่า มีผู้เล่นบาดเจ็บครับจังหวะนี้ คู่ต่อไปเตรียมตัวได้เลยนะครับพีรพัฒน์แล้วก็อีสามเป็น4ครับฝนไม่รอใครแล้วครับตอนนี้กำลังจะตกครับเพราะฉะนั้นก็แข่งกับฝนด้วยครับ แล้วขึ้นมาเล่นต่อไหวในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งเวลาหลังครับโอกาสคว้า3คะแนนตอนนี้เริ่มจะสูงแล้วครับสำหรับสิงห์ขาวโกลคิกจะมีประตูไล่ตีไข่แตกมาได้หรือเปล่าครับสำหรับไบเกิลครับ ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ไม่มากครับตอนนี้ทดเวลาบาดเจ็บ เตะทิ้งแล้วครับข้างหน้าครับแอนดี้โอ้โหดูแล้วแม่แขนหนีบกับอาบูอยู่แล้ว อาบูไม่เตะทิ้งด้วยครับแม่ดูครับเก็บมาแล้วเล่นสั้นครับ ซาโลโบข้ามฟากมาทางขวาครับ มูซาคอไปสวยแต่ว่าจับบอลไม่ดีเอายังได้ครับ ปุ้ย แล้วยังไงครับปุ้ยสองคนโอ้โหหมุนซ้ายหมุนขวาอยู่ โอ้โหเปิดไม่ดีเลยครับลูกนี้ไม่ตรงครับไปเก็บมาได้ครับอาบูแล้ว action สุดท้ายครับหมดเวลาการแข่งขันครับขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมครับที่กลางสนามก่อนเลยครับบอก